ว้าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและอยู่ผมกับนายเนม GNgamer Studio กับ GNgamer Survivor Game Season 2 กับ
อืม
AI Server นะฮะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ
อืม
GNgamer Survivor Game ใน EP ที่ 61 กันแล้วนะฮะ
กลายเป็น NPC งั้นเหรอ
อืม
เราก็จะมาต่อกันนะฮะ
ใครมาฮึ่มอะไรเนี่ย
เราก็จะมาต่อนะฮะกันใน EP ต่อไป
และ และปีหน้าเรากำลังจะมีซีซั่น3
ครับ
เราก็ไม่แน่ว่าจะเป็นซีซั่น3ต้องดูก่อนนะอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่
อาจจะเป็นซีซั่น
หรือไม่ก็ยังไงแล้วแต่นะฮะ
ครับอาจจะเป็น ซีซั่นสี่กระโดดข้ามไปเลยนะฮะ
อ๋อ
นะฮะ <laughs> เราจะเป็นซีซั่น4กันไปเลยนะ พี่แล้ว3อ่ะไม่รู้ไอ้ตังมันบอกว่า4
เข้าใจคำว่าก้าวกระโดดแบบไม่มีสิ้นสุดอ่ะฮะ
<laughs> เข้าใจว่าก้าวกระโดดไหม
เหมือนจะกระโดดไปไก
ไอ้เหี้ย
ลเลย
เฮ้ยใครว้าววะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรว้าว เสียงมันชวนขนตูดลุกมากเลยครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินเขาว่าว่าวแล้วมันคุ้นตุดครับ
กูฟังเสียงกินน้ำใหม่ดิเดี๋ยว Music and Sound เดี๋ยว
อะไรนะ Safe and Sound
หมกมุ่นนะครับ
อ๋อไอเพลงอันอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรกู
ไม่มีอะไรครับ ถ้าเผลอกูร้องไปอาจจะติดลิขสิทธิ์นะก็
อ๋อเสียงเหมือนเกินว่างั้น
อย่าเลย
<laughs> เสียงเหมือนนะ
โอ้โหเป๊ะเวอร์
มัน เต็มแม่งเสียงกินน้ำโคตรฮาไอ resource pack เนี่ย
มันหาตรงไหนวะ
ก็ไม่รู้สินะ
<laughs> กูยังหาความหาไม่ได้เลย
คุณต้องดำ
คนต้องดำ
เอ้ยซอมบี้
เสียงกินน้ำมันหามากเลย
คุณต้องดำ
แล้วมึงก็เปิดสตันใส่กู <laughs> ด้วยเสียงกินน้ำของมึงเนี่ย
มันฮามาก ใครไม่ชอบแต่ผมชอบ
เห็นไหมฮะตังเขาชอบครับ เปิดเสียงกินน้ำให้มันหัวเราะเป็นบ้าสักวัน <laughs> อ้าวนั่นไงเฮียคนในเซิร์ฟหัวเราะเลยฮ่าเต็มแถบเลย
ไม่ดี เขาไดีที่เราพูดนะ
แน่นอนเรากำลัง live stream สดผ่านทางทีวีเซิร์ฟเวอร์ฮะซึ่งจะมีทีวีจอยักษ์อยู่ที่หน้า spawn นะครับ
จริงครับใครไม่มีทีวีก็ซวยไปนะครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลังดูเราเล่นอยู่นะ
แล้วใครที่เข้าเซิร์ฟมาใหม่ๆแล้วก็มาเม้นถามไหน
ตัวห้าเต็มเลยครับเขาไม่
วะ
ไม่มีนะไปเฮียหลอกควายเชื่อเล่นนะ
ธรรมดาจริง
แต่น้องเชื่อก็แสดงว่าน้องก็เป็น
เฮ้ยเราไม่ได้ว่าครับเราไม่ได้ว่า
ก็ไม่ได้ว่า
เออ
เราแค่บอกความจริงผิดตรงไหนวะ
ไงก็น้องก็เป็น
ลุมกระทืบลวงไข่ไอ้หมูได้เลยครับไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ใช่ไง ก็ไม่ได้ว่าไงถ้าน้องเชื่อน้องก็เป็นแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นคนก็ได้
เออ
คน
เป็นคนหน้าตา
อาจจะเป็น
ปกติ
ดีอะไรเงี้ยนะครับ
คนไม่ก็เป็น
ใช่อาจจะเป็นคน
อาจจะเป็นคน
เออ
ดีในสังคม
หน้าตาดีที่แบบ แหมคุณเป็นคนที่ฟังเหตุผลของคนขึ้นนะฮะคุณเป็นคนที่
อ่า
ใช
เชื่อเหตุผลของคนนะ
่ อ่ามึงแถได้เก่งมาก
แน่นอนครับคุณหลบเมียบ่อย
แน่นอนคุณหลงเมีย
อ้าวมีแล้วเหรอกลับ
ไม่มี มีแต่น้ำแตกแล้วแยกทางครับ
เอา
เฮ้ย เออใช่ถูกแล้วถูกแล้วเปล่าไม่มีอะไรยิ้มเราเมา
เราเมา
Yeah
ความเมาอยู่กับยิมไปเอามาสักขวดสิ
ยิ้มช่วยกูตกแต่งใช่แล้วยิ้มเขาทำงานได้ดีมากครับเงินเดือนต้องขึ้นเป็น2
อืม
เท่า
ยิมเขาอยู่ไหนครับ
ยิ้มเขาทำถนนกับผมอยู่ครับ
เป็นจากบาทหนึ่งเป็น2 บาทเงี้ย อ๋อเหรอ
เยี่ยมไปเลยครับ
ลาดยางเนี่ย
เห็นไหมเขาขยันกว่ามึงเยอะ
เห็นนะฮะ ของมึงไอ้ตัง EP ที่แล้วทำอะไร
<laughs> ทำอะไรครับ
เอาลืมเปิด
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
EP แบบ ย
ไอ้ตา
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย
ืนตาโต
กวางกันไป
โชว์คำโหดไง
โหดพ่องดิ
<laughs>
เอาหัวเราครั้ง
เขาเรียกว่ามีสเต็ปในดวงใจครับ
หัวเราเท่งวะ
อะ
ฮะ
โหร้อยเท่มาก
อะไรนะ
เฮ้ยมันเท่มากเลยเนี่ยข้างล่างเป็นรูเนี่ย
สีดำๆด้วยนะ
กูหาคำว่าเท่ไม่เจอ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวกูวางให้
มันเป็น <laughs> ตังเป็นกูจะวางอย่างนี้ เอ้าเฮ้ย oh my god oh shit วาง piece
<laughs> มึงเกย์มาก
<laughs> oh my gosh
โอ้แย่
โอ้ลีกทางลีกทางหลบไปอย่าขวางสตินะ
โอ้ใจเย็นๆน้องชาย
ใจเย็นๆน้องชาย
นายพูดกับหำตัวเองเลย
น้ำ แตกหมดแล้ว
ใครมีแซนธรรมดาบ้างวะ เออนี่ไงกูมีอยู่
แบบ
ซ่อมตรงนี้ให้มันดูแบบสมดุลกันหน่อย โอเค เอา เสียงอะไรวะ
<laughs> ตะกี้แม่งเข้าคุมบั๊ก
อ๋อ
กูเห็นมันม้วน ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนครับ
โอเคถนนหมู่บ้านยังไม่เสร็จนี่หว่าเฮียเลยเยอะ เลยกู
This is my house.
กำลังจะบอกว่าเสร็จแล้ว เฮียไม่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำ
I love my house.
เราก็ทำทางให้มันดูแบบ
ครับ ครับ
ลื่นๆตาหน่อยนะ
ทำงานไปครับทุกคน
ไหนบ้านพี่ตัง
บ้านผมเสร็จแล้วครับ
นะนะ
ยังไงยังไง เป็นโอ่งอยู่นั่นน่ะ
เห็นไหม
โอ่งลอยฟ้านั่นน่ะ
โอ่งลอยฟ้า
โหนั่นเล็กบ้านแล้วนะ
โอ้
<laughs>
ที่จริงมันสวยอยู่นะถ้าไม่ได้เรียกมันว่าบ้าน
เรียกอะไรครับ โรงผลิตไฟฟ้า
<laughs> เรียกฐาน
หรือ alert
บ้านมันจะแยกเป็นสองส่วนนะแล้วจะมีนิวเคลียร์พุ่งขึ้นไป
<laughs>
เห็นไหม engineer ยอมแพ้เพราะว่าแม่งขึ้นลำบากมาก
ครับ
Engineer
ไม่ขึ้นลำบากมาก
เฮียคุณคิดสภาพอะเนี่ยกูขึ้นแล้วกูก็ตกอยู่อย่างเงี้ย
ใครไม่เก่งขึ้นไม่ได้ครับบอกเลยเนี่ย
เนี่ยกูขึ้นแล้วกูก็ตกอย่างเงี้ย
ผมเก่ง ขึ้นมาละ
คุณไม่เก่งครับ
ไม่บินละไม่บินละ
คุณต้องไปฝึกดูด
ดูดแล้วดูดฟิน
ฝึกดูดมาก่อน
<laughs> ต้องฝึกดูดฟินนี้จะขึ้นบ้านตัง
ดูดบี
คุณต้องไปฝึกด้วยโค
ได้นะ เฮ้ย
เอียกูไม่เล่นละเถื่อน
โอ้ยตกแต่งเสร็จสักทีเฮีย
I know you lie
แล้วก็ไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยวเซ่
ทำต่อเรามาสร้างสิ่งสำคัญของโลกกันดีกว่า
อะไรครับ
คืออะไรครับ
อย่างไอ้พวกหอไอเฟลอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
หอเฟล
อ๋อ
หอเฟล
มึงสร้างเองนะ
ไม่ทุกคนต้องช่วยกัน ร่วมมือไปด้วยกัน
ไม่
เราเป็นเพื่อนกันทุกคนต้องช่วยกัน
มึงสร้างเองนะ
52
50 คือ
แล้ว
50คู่คำว่าเพื่อนขาดกัน ใครขุดอะไรวะ
ไอ้ซาด ไอ้หน้าแม่เหล็กไอ้หน้าไอรอนครับ
นะหน้าแม่เหล็ก
หน้าเงินไง
โอ้โห
อ๋อ
กูจะลงไปเช็คนะว่ามันมีอะไรไหม
silver ไม่ใช่เหรอนั่งเงิน
ซิว
ยังจะเล่นอยู่
หน้าเหล็ก
อ้าว
หน้าเหล็ก
หน้า silver
ตังเป็นไร
หน้าสิว
ฮะตังเป็นไรอ้าว
เราเดินชนนายนะเพื่อน
เกี่ยวเลยวะ อะไรครับอะไรใครโป๊ะ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรครับ
ไอหัวเตารีด
กูหิว กูหิวไม่มีอะไรครับกู
ไอเฮียก็นึกว่าอยู่ดีเป็นอะไรก็ดิ้นแดบแดบไอเฮีย
เอาไอ้นั่นตายแล้ว
ดี
ใครตายตรงนี้
แม่งเมฟสัตว์ตายโชย
ไอ้ BLC ครับ
ไอ BLC ครับ
B L B L C
ไข่ก็คือเบียวสิ
อย่าให้รู้นะ
เขามีแต่ B L B L
เอออย่าให้รู้
อย่าให้รู้ว่าเป็นใครนะครับ
C
อย่า ให้รู้ว่าเป็นใครนะ
BLC Studio นะครับ
เออ
อย่าให้รู้นะฮะตังใครไม่รู้เนาะเฮีย
อย่าให้รู้ว่าเป็นเด็กแถวบ้านนะครับ
อืมใครไม่รู้
เออ
แบน
มันแบนเราได้อะ บอกแค่นี้
แบนนี่คืออะไรเขาแบนเราได้ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมกล่องอ๋อ
เฮ้ยตอนนี้อยากได้อะไรวะไอ้นี่มากอะทำกินอะ
กล่องมัน
ฮะ
ทำกิน
หำจิ้น
ใจเย็นเพื่อน <laughs> เวลาชักว่าวยังมีอีกเยอะ
ใจเย็นเย็นอ้าวไอ้นี่ตาย มึงตายบ่อยอย่างวะ
<laughs> กูเทพโชว์เหนือ
ความตายของมึงไม่อาจจะทำให้กูหวั่นไหวได้
นี่ นี่ตังตังตัง
ครับ
อันนั้นล่วงอันนั้นตายแบบตกจากที่สูงใช่ไหมมาดูกูโหดโหดกว่าครับอ้าว
ครับ ครับคุณตายจากที่ต่ำแล้ว
AI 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 AI
What A I L B L C แม่งเดินได้ครับ
AI ลื่นปื๊ด
อ๋อมันลื่นมาโอ้
โอ้ ง่าย
หายใจตายหรือไงวะ
ง่ายๆใครก็ทำได้ครับ
ๆดูผมดูผม
อ้าว
ง่ายๆใครก็ทำได้ครับเพียงทับซูไซ
ง่ายๆใครก็ตายได้
แต่ไม่ใช่กูแล้วครับที่จะทำอย่างนั้น
ดีครับ
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
อ๋อพิมพ์ทับอันนั้นใช่ไหม
อืม
น้องๆหนูลองไปทำกันนะครับสนุกมากเลย
มันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือด
ทับอะไรครับ
นี่ซูไซ
เดี๋ยวทำให้ดูครับ
ซูไซ
เตรียมดูนะครับ
เตรียมดู นี่เนมเตรียมดูครับนี่เตรียมดูไอ้ตังครับ
ไหนฮะ <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงว่างเหรอ
ผมแค่ไปบ้านแบบไม่ต้องพิมพ์สปาวไง
ไปปะไปสปาแบบไม่ต้องพิมพ์สปา
ไปสปาแบบไม่ต้องพิมพ์บ้าน
นอกจากนั้นยังได้แบบอะไรวะเลือดกับหลอดอาหารรีด้วย
ลิ้นกูนี่ขึ้นเร็วสมองละ
ใช่
ฮะ <laughs> ลิ้นขึ้นลบหมอ
ไปบ้านแบบไม่ต้องพิมพ์เดี๋ยวเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งเทพ เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ลิ้นขึ้นไปบนสมอง
ผมมาในมาดใหม่ทุกคนอย่ายินนิ่งสิคุณนึกว่าหลุด
อย่ายืนนิ่งสิคุณนึกว่าหลุด
ฟักเยอร์ฟักเยอร์ครับฟักเยอร์
ฮัลโหลฮัลโหลกูคุยกับใครนะเมื่อกี้
ฟักเยอร์เลย
ฮะ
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 What the fuck you
อะไร
อะไรเนี่ย
มันอยากคำใหม่
เนี่ย
fuck you
ครับฟักยูมันเก่าไปแล้วฟักเยอร์เดี๋ยวครับ
fuck you มันเป็นไปได้
นั่น น้ำตาอะไร
เฮ้ยติดใครวะไอ้เยี่ยม
แปลงบานาน่าเกมทีวี
ไอ้เยี่ยม
ยิ้ม
เยี่ยม
มึงขวางทางคมนาคม
ใจเย็นเจ๊
ยิ้ม ยิ้มตื่นนายจะมา
ผมไม่ช่วยเขาแล้วครับตอนนี้
AFK ตรงนี้ไม่ได้
ช่วยเหี้ยอะไร เฮ้ยที่เหลืออยากได้บล็อก pumpkin มากเลยเอามาแปะตรงรอบเนี่ยแปะตรงอะไรวะ
บล็อกอะไรนะ
pumpkin นะบล็อกฟักทองอ่ะ
บล็อกเพน อ๋อ
ฝาก
กูนี่เป็นบล็อกเพนกวินอะไรวะกูงง
บล็อกเพนกวิน
<laughs> ก็เอามาแปะรอบเนี่ยเห็นไหมเอามาแปะรอบนี้ให้มันส่องสว่างมันจะได้สว่างทั้งฟาร์ม ที่เหลือก็แค่นี้ครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
บล็อกเพนกวิน
อืม
เฮ้ยเราว่าเรา ทำข้างในอีกดีกว่า
เกือบ
แปะ
แอะบุญมา
เอ๊ะ
นี่
<laughs> เฮ้ยเห็นไหมรายการเอ้ยคุณเนี่ยสำคัญกับรายการผมมากเลยเนี่ยขาดคุณไปไม่ได้ครับ
กูว่ากูไม่สำคัญหรอกแต่ชื่อพ่อกูจะ
ผม <laughs> สรุปมึงก็ไม่สำคัญเนี่ย เฮ้ยอย่าปักไฟ
สนใจเอาไปตั้งเป็นชื่อโลกไหมครับ
โอ้ยเหี้ยไม่เอา มันดูแบบล้านปีไปปะวะ
อะไรอะไร อะไรจ้ามีอะไรเหรือจ้าน้องบุญมา
ยังไงวะเดี๋ยวนี้เขาตั้งชื่อลูกไงวะเจนนิเฟอร์คิมหรือไง
เฮ้ยแล้วมึงตั้งชื่อลูกมึงไม่คิดถึงตอนแก่ไว้ ลุงเจนนิเฟอร์ตาเจนนิเฟอร์คิม
ไม่รู้ไฮโซไฮโซ
นี่ ลุงบุญมา
อันนี้ยังได้ครับเราคิดไอ้ชื่อแบบคิตตี้หรือโดเรมอนอะไรวะ
ฟักเยอร์
น้องเด็กข้างเรียนอะ
ลุงโนบิตะ
น้องโดเรมอนโอ้ยเหี้ย
กูอ้วกแป๊บ
แล้วนึกถึงตอนมันแก่เนี่ยเหี้ยมึงลองคิดดูตาโดเรมอน
เขาอาจจะเหลือแต่
โดเรมอน
เนี่ย
ลุงโดก็ได้เนาะ
ลุงโดเรมอนเขาอาจจะเรียกว่าลุงโดนะครับอาจจะ
โดอะไรโดนัทไง
โดจิน
โดจิน
ไอ้เหี้ยแม่งหมกมุ่นเนี่ย
ไอ้เหี้ย ใครๆก็ชอบครับ
ใครๆก็ชอบ ตังเขาไม่ดูโหมดธรรมดาเขาดูโดจินเกน้อยน่ารัก
จะบ้าครับ
จะบ้าเลยครับดูทุกวันใช่ไหมฮะ
อย่าผมไปรวมกับคุณ อย่าเอาผมไปรวมกับสิงโตครับ
สิงโตเฮียสิงโตเขาดูคลิปเกย์นะครับสมัยนี้ เฮ้ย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  Bro, it's fucking fresh.
แอมเฮดช็อต
ไอ้ช็อตเฮียไอ้ตังอย่าล็อกไว้เฮีย ไอ้เหี้ยดู skill มึงดิ
เราวางแล้วก็ขูดได้นี่ไง
เห็นปะวางแล้วขุดได้ ถ้าเกิดในมือมึงแบบถือบล็อก
มันเท่มาก
obsidian อะไรเงี้ยวางปั๊บ สัตว์เอ้ยนั่งขุดนั้นทั้งวันเลยเหี้ย
ผมจะเอาหนวดสิงโตมาขูดแทน
อืม ครับ
ครับหนวดสิงโตนะฮะ
ครับ
ครับ
เอาไปทำเป็นสปาเกตตีแดกยังดีกว่าไหมเหี้ย
ครับ อ้าว
เฮ้ยทำไม creeper ไม่ระเบิดนะกูลืมไป
เอาก็ดีแล้ว
ดีแล้วเนี่ยดีแล้ว
ดึง ตื้อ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 
โอ้โหโอ้โห
ไหนว่าไม่ระเบิดว่ะสัส
ไม่ระเบิดคุยเลย
แม่งกูแม่งเกือบ
เหยียดแม่เหนียว
เดี๋ยว
หลุยเลย
ไก่บิน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเนมกูว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะ
ไม่อยากจะให้ดูภาพช้าเมื่อกี้
กูก็ยังไม่เข็ดสักทีนะครับพี่
อืม ใช่ตรงที่ว่ามันพองตัวเฉยๆอ่ะแล้วไอ้ตังแม่งบอกทำไมมันไม่ระเบิดแล้วมันก็ตู้ม
เธอก็ทำได้แค่พองตัวแล้วก็ตู้มเมีย เจอ skill Oh baby I'm tripper
ตู้ม
ตลกจังเลยทุกคนหัวเราะเร็ว
ฮาเดียว
ทุกคนหัวเราะเร็วเย้เย้เย้
5บาท 5บาทเนมบอกจ่าย5บาทไม่อัน
เฮ้ยยิ้มเพื่อน
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยรู้สึกมึงนี่จะขวางทางการจราจรมาก
โอเคมีอะไรอีกไหม
ไฟแดงไฟแดง
มึงจะต้องโดนขัง
เราวางอย่างนี้เป็น2บล็อกข้างในแล้วฮะ จากนั้น
อ่า
ไอ้ยิ้มทำไร What the fuck are you doing?
เขาบอกเขาเบื่อโลกภายนอกครับเขาอยากอยู่โลกภายใน
What the fuck
เขาอยากอยู่คนเดียวมาฮะเป็นโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ถ้าอยากอยู่โลกกำลังภายใน
จะไปช่วยแล้วเพื่อน
มึงอย่าบังสิครับ
เสียงอะไร
อย่าบังสิครับ อืม
กูตาย
ไออย่าบังไอเออเงี้ยเลยเงี้ยเลยไอเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด ผมได้ยินเสียงกันโหยหวนเขายิ้ม
อะไร
ข้างล่างนี่ครับผมจะฝังเขาให้ลึกกว่าเดิมไม่ต้องห่วง
ผมยังฟังเขาไม่ลึกกว่าเดิม
เสียงจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านชาวเมือง
อ๋อคือว่ามันโหยหวนได้ดังมากครับประมาณนั้น
อ๋อใช่ครับใครคิดว่าเนี่ยเอา
ครับ
creeper หล่นลงมาได้ไงวะ มึงโคตรฉลาดเลย
เฮ้ยมันมีบล็อกฟักทองขายเปล่าวะ
เกือบจะมีแล้วครับอีกนิดนึง
จะมีแล้วอีกนิด
กูรู้ เกือบจะมี
คุณเล่นนะคุณทุบด้วยนะครับ
ครับ เนี่ยแล้วคุณเล่นตรงนี้คุณควรทุบด้วยนะ
What
ผมก็เล่นนะครับแต่ผมไม่ขุด
มึงก็เล่นไป
เออทำเป็นเล่นน่ะทำเป็นเล่นน่ะ
เห็นไหมเนี่ยผมซ่อมแล้ว
พูดเป็นเล่น
เนี่ยผมซ่อมแล้วเห็นไหม
ทำเป็นเล่นน่ะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นเล่นน่ะเออ
เห็นไหม รู้สึกว่าเซมจะเงียบไปนะ ลาก่อนนะฮะกับ คัตเอาท์ของเขากับสวิตช์ที่หายไป กับปลั๊กคอมพิวเตอร์ที่หายไป
ขอขอบคุณ คัดเอาตาลูซี่
คันเอาตาบูสกีนี่
กูไม่อยากจะเล่นนะเด็กเยอะไอ้เหี้ย ใครมันเอา
เพลง Minecraft ขึ้นวันนี้ ต่อสักหน่อย
ตึงไหมครับน้ำตาไหลเลยนะผม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ย กูฟังมา3 ปีกูโคตรเบื่อ
ไม่กูไม่มีอะไรพูด
เฮ้ยกระจกอ่ะไม่ได้หลอม
ฉันอยากได้ทองมากฉันต้องลงเหมืองมาก
เอ้ยเสียงกระเอ้ยเอาใหม่ดิเสียงกระจกเหมือนสมจริงดีว่ะ <laughs> สมจริงดีว่ะเดี๋ยวขอใหม่ดิ
เฮียมึงขุนมาเติมด้วยนะ อุตส่าห์ซ่อม
<laughs> เฮ้ยเตาเผาขอ บ้านกูขาดแคลน
เอาไอ้ไปเอาออกไป
<laughs>
โอ้ my god
บ้านกูขาดแคลนกูเป่าไม่ได้ ไม่มีแคน
นะครับ โอ้โหฮากันเลยทีเดียว
เกือบจะเข้าใจแล้วเพื่อนเอ้ย
อ๋อผมมาใส่ตรงนี้ดิ เตาเผาใส่ไว้ข้างในได้นะ VIP พิเศษหน่อยพิเศษหน่อย
ทำเป็นโรงแรมไม่ดีเปล่าวะ
<laughs> ให้เช่า
โรงแรมไม่เช่า
5,000 บาทต่อคืน ที่อยู่สบาย VIP
5,000 บาทต่อวินาทีไหม
ไร้แอร์ไร้ไฟฟ้า
มีแต่อะไรครับ
อ่ะมีแต่เตียง
เอ้ยอย่าวางอะไรที่มันรกสิเพื่อน
วางแล้วขุดดินะ
ไม่ทำลายนี่ครับ
เดี๋ยวกูทำฟาร์มกระบองเพชรอุ๊ย กูก็ทำฟาร์มบองเพชรเนี่ย
ใครมี sand มั้งฮะ ขอ sand หน่อย
ไม่มีเรามีแค่2 อัน
แบบ
เอาไหมครับ
คงไม่พอทำว่ะ เออช่างเถอะ
แซนแซนเฉยๆอะ
เอาออกดีกว่า ว่าจะวางรอบบ้านอะ ไม่วางอะ
อุ๊ยใคร
เอางี้เลยวะ
อุ๊ยใคร triple กูวะไอ้เหี้ย โอ้ baby it's triple oh yeah โอเคได้
โหยพรุ่งนี้ไปทำงานบ้านยิมกี่โมงวะ
เออมึงอย่าพูดเรื่องงานได้ไหม <laughs> กูยังทำใจไม่ได้เลยเอ้าใครขุดลงไปข้างล่างไอ้ตัง
กูหล่น
ล่น
น้ำเหี้ยอะไรมึงกบด้วยนะเหี้ยเดี๋ยวมอนเกิดมันเสียงดังอีก
กูหล่นกูหล่น
ล่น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 
นะครับ หล่นลึกขนาดนั้นแล้วเสียงไม่ตายเลยนะเหี้ยมึง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เฮ้ยไปไหน ยิ้มซ้ายหนึ่ง
ตกแต่งอะไรดีขอดูก่อนฮะมีอะไรที่จะต้อง
หล่นแล้วครับคุณหล่นแล้วครับ
มีอะไรที่เราสามารถทำได้อีก
หล่นให้สบายครับ
หอไอเฟลครับไม่ก็
ต้องตกแต่งฟาร์มไม้เพิ่มได้ครับแต่ว่ามันต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนิดนึงเดี๋ยวเรารอเรามี
เทพีเสรีภาพ
ครับ
ทรัพยากรอีกนิดนึงแล้วกัน
โอเคครับ
นิดหนึ่ง
เราจะมาสร้างสวนสัตว์กัน
เฮ้ยเฮียมึง ซ่อมตรงนี้ด้วยเอ้ยอย่าขุดไปอะไรวะอย่าขุดทางกว้างเดี๋ยวมอนเกิด
โอ้เบอ้าว
โอเคโอเคจัดไป
ดูสิโอ้ baby is iron เอือ back
ต้องค่อนข้างปานีตกับการโอ๊ย
iron นะ iron
what ไอตัวนี้เกิดได้ไง
ครับ
อ่ะ ลงมาทำไม This is my กูขุดไม่ได้ fuck you
อ่า
คุณโดดแล้วคุณโดดแล้วผมจะรีบขุดตัวคุณโดด ว้าว <laughs> กลัวแม่งไม่มีค่าเลยว่ะ
ทับโฮมทับโฮมทับโฮม
แล้วจะไปยังไงครับคุณทัพพรมไปหน่อยครับเออ ลง
อยู่ไหนวะ
เอาเสียงกระตุกเมื่อกี้
โอ้
อยู่ไหนวะ
<laughs>
โอ้โอ้
Echo Microphone อ้าว AI ลื่นนะครับ
อ๋อ AI ลื่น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 
ใครลื่นเหมือนผมไหม Do this again
เฮ้ยไก่ไข่
ใครไกลปะครับ
ไก่มันไข่เลยออกเป็นไข่ไก่ไง
ใช่ อืม
<laughs>
น่าสนใจ
ใครทำไฟยิมพัง
อ๋อ obsidian แล้วเหรอวะ มันเล็กจัง
เนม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 หันหลังมาดิหันหลังมา
Is no now
นี่นี่เนมเนม bye bye ไปก่อนนะ
เอ้า ไอ้หมูคือกูเพิ่งซ่อมตรงนี้ไปเมื่อกี้
no now
ก็ซ่อมไหมเราใช้ทางลัด
โอ้ย
you know
กูเพิ่งซ่อมไปมึงก็ไปทำมันเป็นรูอีก
อือหือ
เอ้าตรงนี้ยังไม่เสร็จนี่หว่า
อ่ะ ยิ้ม ไอ้ตั้ง
What
มึงทำหลุมดักควายไว้ใช่ไหม
ผมทำหลุมดัก โคตรควายนะเพื่อน
<laughs> ไอ้
ใช่
<laughs> อย่า
กูต้อง
ใช่ไหม
บอกมึงตก
ต่อ
โอ
เออ้
โอ้
โอ้โอ้ baby โอ้ทาน้
โอ
โอ้ทาน
โอ้
แซนไม่พอว่ะ
ไปทัน
มีหนึ่งอันว่ะเซ็งเลยแซน
ใช่
ตั้งอันหนึ่งเนี่ย
เนมเราจะปิด EP นี้ได้หรือยัง
สักแป๊บหนึ่งฮะ
สักแป๊บ <laughs> นี่ถ่ายเกลอ
เฮ้ย ยิ้มเดินข้างนอก เยี่ยม กูรู้ว่ามึงอยู่ มึงได้ยินทุกคำที่กูพูดกูรู้ ฉันรู้แต่แกโต้ตอบฉันไม่ได้
แต่
<laughs> รู้สึกสะใจ
รู้สึกสะใจ ว่าไงอ่ะเฮ้อ อยากจะพูดละสิพูดไม่ได้ละสิสมน้ำหน้า
กับ
ตีแหละตีแหละตีแหละ หลุมศพยิมมี่สโตร์ครับ
ว้าว
Fuck
ลาก่อนยิม
ใครมันขุดบ้านเป็นรูวะเสียงซอมบี้มันออก โหยเหี้ย
โอ้ยเอาไอเนี้ย CP หา
ถ้าคนไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ fuck โอ้ fuck
เฮ้ยมีอะไรวะ
แหลกโว้ยเออ
แปลกมากครับ
แลกเว้ยแลก
เฮ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรสักอย่าง
เอ้าเฮ้ยโอ้โหแม่ง
เหมือนเป็น คุณเจออะไรป่ะครับ
มันเป็น spawner เหรอ
ทุบไปเลยครับ ได้เงิน1,000
เฮ้ย เฮ้ยเป็น spawner จริงมาเนี่ย
ต้องการหน่วยเสริมเพื่อน
ที่รู้สึกว่าซอมบี้เกิดตรงนี้บ่อยมากเลย
No you lie ตรงไหนวะ
บ้านกูเนี่ยเดี๋ยวกบก่อน เฮ้ยนั่นเฮียเกิดอีกแล้ว กูว่าใช่แน่นอนเลยเนี่ย
บุญมาม่า
เอาไม่ใช่เฮียมันเป็นเหมืองเนี่ยว่ะ
จะลงไปช่วยแล้ว
ไหนไหนไหน
ดึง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 
ไหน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 
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาลกลกลกไม่ต้องมาขวางทาง
ดึง yeah
เอ
ลกลกออกไปออกไปไม่ต้องมาขวางทาง
ยจื้อ กำลังจะวิ่งหลอดอาหารหมดเฮ้ยมีแกะมีไก่โอ้โหมีครบเซต
เฮ้ยใครบินขึ้นไปวะไอ้ยิ้ม ไอ้ยิ้มไม่ขุดลงมาเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมีแกะมีไก่โอ้มีครบเซตโอ้มีแร่ด้วยมีครบเซตเลยเนม Oh baby
พยายามอุดรูโหว่ เฮ้ยลูก
หืม
ตรงนี้มันเป็นอะไรนะ
Headshot
เหมือนจะเป็น spawner
ไอ้เหี้ยอย่าอย่า
อย่าขุดนะไอสัตว์กูมากบ
อย่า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  อย่าอย่าปักท็อตก่อนไอ้เหี้ยอย่ารีบไปไหน นะมึงมีอะไรเคลียร์ดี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 ก็ได้นะฮะ
เฮ้ยตังออกไปดิ
ต้อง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  ดิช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  โอ้ witch โอ้ bitch โอเคตายแล้ว
กูไม่เข้าใจว่า Minecraft เนี่ย บ้านมันต้องมีอะไรบ้างวะ
ฮะ มีไม้
มีที่นอนแล้วก็อะไรอีกวะ กูนึกได้แค่ที่นอน <laughs> ไม่ครับ
นอนห้องเก็บของ
เอา AI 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 เอา AI
โอ้ยแหลกโว้ยแหลกโว้ยแหลกโว้ย
ซอมบี้ตรงนี้น่ารำคาญมากต้อง ปิดไม่ให้มันเกิด โอเคลูกพ่อ อยู่ตรงนั้นไม่หนาวใช่ไหมฮะ
ไม่หนาวไม่หนาว
มีที่เผามีที่เก็บของครับของแล้วก็ เตียงแค่เนี้ยนะ
เอ้ยอย่าดิ
ห้องอาหาร ทีวีตู้เย็น
โอเคครับหวังว่าคงจะไม่มีเสียง
ว่าไงฮุก
นะ
ซอมบี้แล้วนะ
กี้
ต่อทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นมันขึ้นยาก
เฮ้ยเอ้ยอย่าขุดนะเฮ้ยอุตส่าห์กบอ่ะ
เฮ้ยมีอีกเปล่ามีบันไดอีกเปล่าอยากได้
เอ้ยอย่าขุดนะไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์กบไม่ให้มันเกิด
ไม่เอา
เนี่ยขุดเดี๋ยวแม่งก็เกิดอีกไอ้เหี้ย
อย่าโยนมันมาให้ผม
ถ้าเกิดมันเกิดนี่คือพวกมึงลงไปขุดกันเองเลยเอ้ยไปกบกันเองเลยนะ
เยอะเยอะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สองอันเยอะมาก
ทางออกไปอยู่ไหนใช่ปะ
เอ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ทับโฮมทับโฮมอย่าขุดอย่าขุดทับโฮมเอาอย่าขุดอย่าขุด
ไปเอามาให้อีกครับ
เอ้ย
วางอยู่
เออ เดี๋ยวมันเกิดไงพี่ไม่มันหลาย EP แล้วมันเสียงมันน่ารำคาญว่ะเออ พี่ก็เลยปิดไว้
มันมีแร่ด้านใต้เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวว่างๆก็ลงไปขุด
โอ้ยแรงไม่สนนะเฮีย อย่ามาขุดใต้บ้านกูเถอะขอร้อง
เอาประตูหายไปไหน
ไม่ก็ปักท็อตด้วย
ไม่ต้องปากไม่ต้องปากไม่ต้องขุดเลย ยังไงแม่งก็เกิดอยู่ดีเฮีย ปล่อยมันเถอะ โอ้ยเหนื่อยว่ะโอเคเสร็จแล้วครับ
เอ้า เสร็จแล้วครับ
สำหรับผม EP นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอใน EP หน้าครับผม
ครับ
City shining bright.